กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาก็ตั้งหลายร้านนะคะ แต่เพิ่งเคยเห็นร้านนี้ร้านแรกเลย ที่หม้อไฟใช้ความร้อนจากถ่านแบบนี้ วันนี้เรามากันที่ร้าน เชลล์โภชนา นะคะ ร้านตั้งอยู่ริมถนนปากซอยอ่อนนุช สี่สิบหกทับสอง เลยค่ะ มากันสองคนเลยสั่งแบบหม้อไฟ ที่เห็นเครื่องแน่นๆแบบนี้ อยากให้ทุกคนลองเดากันดูว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเฉลยท้ายคลิปนะ สำหรับหม้อนี้เราก็สั่งเครื่องครบทุกอย่างเลย ก็จะมีทั้งเนื้อเปื่อยเนื้อสดลูกชิ้น และก็พวกเครื่องในส่วนต่างๆ สำหรับน้ำซุปของที่นี่นะคะ สีจะไม่เข้มมาก แต่ไม่ได้จืดเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็อร่อยแล้ว และที่เห็นราดน้ำซุปลงไปแบบนี้ ทั้งๆที่ยังเหมือนมีบางส่วนไม่สุกไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะเดี๋ยวจะไปต้มต่อในหม้อไฟ ซึ่งตรงจุดนี้แหละที่เรามองว่าเป็นความพิเศษของร้านนี้ค่ะ โดยทั่วไปที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยจะใช้ก้อนแอลกอฮอล์แข็งจุดไฟ เพื่อให้หม้อไฟทำความร้อนต่อ แต่ที่ร้านนี้เขาใช้ถ่านไม้ค่ะ นอกจากถ่านจะส่งกลิ่นหอมแล้ว ก็ยังทำให้หม้อไฟที่เรากินเนี่ยร้อนระอุอยู่ตลอด แต่ก็เป็นการทำความร้อนที่กำลังดีนะคะ ไม่ได้ทำให้หม้อไหม้แต่อย่างใด ส่วนเรื่องรสชาติเนี่ยบอกเลยว่าอร่อย ซึ่งถ้าใครอยากรู้ก็ต้องมาพิสูจน์เอง ที่สำคัญน้ำชาของเขาเนี่ยหอมมาก มาเฉลยราคาหม้อไฟกัน หม้อนี้สองใบแดงเท่านั้น ส่วนพวกก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาก็แค่หนึ่งใบฟ้า ถือเป็นราคาที่ดีเลยค่ะสำหรับยุคนี้